คิดว่าพี่ทีมจะร้องไห้ไหม
โอ้คนโง่ๆอย่างมันจะมันไม่มีทางรู้ได้หรอกเว้ย เฮ้ยมันร้องไห้จริงเหรอพี่
ร้องไห้เหรอ
ไม่รู้
ไปไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหลสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง umim Channel นะคะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่ห้างนะคะวันนี้มาซื้อของซื้อขาตั้งกล้องแล้วก็มีไมค์แล้วตอนนี้นะคะอุ๋มจะถือโอกาสแบบถ่ายคลิปแกล้งพี่ทีมเลยค่ะทุกคนโดยที่นี่เลยมีพี่เสือ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
งงง
เป็นใครอ่ะไม่ค่อยดังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
โอ้ยเสียงดังนะ
<laughs>
ไม่ค่อยดังแต่เสียงดัง
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตให้พี่เสือมาช่วยแกล้งพี่ทีมหน่อย
ว่า แกไงอ่ะ
แกล้งแบบว่าให้พี่เสือนะคะพี่ทีมเข้าห้องน้ำอิมจะทำเป็นแบบว่าหนีกลับบ้านก่อน
โอ้ได้สบายเรื่องแกล้งคนอ่ะชอบชอบ
นั่นแหละนั่นแหละตอนนี้
ในชีวิตเรามันมีอยู่อย่างเดียวอยู่แล้วอะนะ
ตอนนี้ก็พี่ทีมไปดูของอยู่ร้านร้านกล้องนะคะทุกคนก็เดี๋ยวพี่ทีมมานะก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง umim Channel ด้วยนะคะ
พาไปแอบถ่ายไปแอบถ่ายแต่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเลียวๆให้อ่ะนะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้คืออิ่มกับพี่เสือมาหลบตรงนี้ก่อนนะคะพี่ทีมอยู่ตรงนู้นน่าจะไม่เห็นยืนทำอะไรอ่ะ
ยืนอะไรไม่รู้เล่นอะไรไม่รู้แต่เงียน
ก็เดี๋ยวพี่เสือทำเป็นทำท่าเป็นชวนพี่ทีมเข้าไปเข้าห้องน้ำ
โอเคได้เข้าห้องน้ำเนาะ
ใช่ใช่
เอาเลยไหม
เอาอะไร
เอาเลยนะ
เอาเลยปะ
ไม่กี่
พี่ไปเลยนะ
เออไปเลยพี่
คิดว่าพี่ทีมจะร้องไห้ไหม
โอ้คนโง่ๆอย่างมันจะมันไม่มีทางรู้ได้หรอกเว้ย
หนีให้หนีกลับบ้านคนเดียวน่าจะร้องไห้ขี้มูกป่องเลยอะกำลังคุยกันอยู่กำลังคุยกันอยู่
เออแป๊บ
ไปแล้วไปแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้วเดี๋ยวเราจะรอพี่เสือออกมาข้างนอกนะคะแล้วก็อีกก็จะทำประกันหนีกลับบ้าน หนีจริงๆเลยได้ไหมอะอยากอยากลองอยากลองทิ้งไว้คนเดียวพี่เสือมาแล้วทุกคนพี่เสือมาแล้ว
เออได้ได้ได้ แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วแล้ว
กลับบ้าน
กลับบ้านกัน
มันเข้าห้องน้ำอยู่ มันเข้าห้องน้ำอยู่
กลับเลยปะ
กลับเลยกลับเลย
กลับเลยดิรออะไรอ่ะ
ไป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 
ไปปะ
เรื่องอะไรวะจะร้องไห้ไหมเนี่ย
ทำไมพี่ทำไมพี่ทรงพี่มันเหมือนโจรจังวะพี่ฮะเวลาเขาวิ่งหนีออกมา
จริงเหรอ
โอ้วิ่งหนีออกมาเหมือนโจรชีพหายเลย
เหมือน เหมือนแบบกระชากสร้อยแล้วก็หนีออกมาอย่างนี้ เราจะถ่ายพี่ทีมยังไงดีอะ
แอบแอบถ่ายไงเอา
ไปดิต้องรีบไปเดี๋ยวมันเห็นนะเว้ย
โอเคได้เอางี้ไหมทุกคนไปรอที่รถแม่เดี๋ยวพี่แอบถ่ายให้โอเคปะ
ได้
ได้ค่ะได้ได้ได้
โอเคโอเคไปเลยทุกคนไปรอที่รถเลยนะ
ไป โอเคไปเจอกัน
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ขึ้นรถแล้วนะคะ แต่ว่าเราย้ายที่จอดรถนะคะ โดยที่พี่เนเป็นคนขับมาให้นะคะ ทุกคน ตอนนี้ไม่รู้พี่ทีมอยู่ไหนแล้วนะ น่าจะแบบน่าจะไปอยู่ที่จอดรถที่เดิมนะคะ มองเห็นไหมอ่ะพี่
เห็นปะ
เห็นปะพี่ไม่รู้ดิ <laughs> พี่ก็มาเลย
คือเราย้ายมาไกลมากเลยนะทุกคน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขับ
ใช่โทรมาเหมือนกัน
ใช่เหรอ
เออโทรมา
เราเรามันโทรมาไหมผมยังไม่เห็นมาเลย
เนี่ยพี่ตัดสายทิ้งไว้เนี่ย
อยู่ตรงไหนเนี่ยที่จอดรถผมขับตรงอยู่ตรงนู้นนะเฮ้ยได้ไงไอ้ได้ไง
เออเดี๋ยวนั่นนั่น
นั่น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  กูก็มึง
โอ้ต้องโอ้ต้อง แล้วพูดว่าไงดีวะ ฮัลโหล อยู่ในใจเสมอ อยู่ไหนอยู่ไหน
ถึงบ้านแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหนอะ
เอ้าอีหมูอยู่ที่จอดรถ
เออ
จำผิดเป้าจำผิดเป้า
เอองั้นกูรีบกลับเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขับกลับก่อนแล้วกันมึงนั่งแท็กซี่นะ
เออพี่เนมรีบกลับ
เอาก็หาแท็กซี่กลับเลยกลับไปแล้วเนี่ยมันสายแล้วเนี่ยดึกแล้ว
โอ้แล้วของผมเข้าน้ำแล้วทิ้งผมทำไมอ่ะนะ
เอ้า
ทิ้งตอนไหนพี่เสือบอกแล้วเออ
พี่คิดว่าเองออกมาแล้วเนาะ เออคิดว่าออกมาแล้ว จะร้องไห้แล้วเหรอ ปิดปิดไมค์ก่อนเอาไงเอาไง
เดี๋ยว
เอาไงต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขับรถไปยอยอเยยก่อนนะไอ้อิมถ่ายอิมอิมอิมเปิดกระจกถ่ายเลย
อ๋อได้ได้ได้มามามา ได้ค่ะได้ค่ะ
วางไงนะวางไงนะ วางไงนะ
อุ้ยไม่มีสัญญาณไม่มีสัญญาณไม่มีสัญญาณ
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลทีมได้ยินเปล่า ฮัลโหล ได้ยินป่ะฮัลโหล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 
บ้านนี้อยู่ได้ไหมเนี่ยอยู่ยากชิบหายเลยบ้านเนี้ยกูพูดตรงพูด
แกล้งกันหมด
จริงๆนะจริงๆพี่พี่ไม่อยากจะอยู่แล้วจะรีบย้ายหนีแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
บายบาย
เฮ้ยจริง จอดก่อน
ทำไม
เฮ้ยจอดก่อน
วิ่งกลับวิ่งกลับ วิ่งกลับ
เฮ้ยกลับด้วยดิ
วิ่งกลับเถอะ
เจอกันเจอกันเจอกัน
พี่แก
บ๊ายบาย
เร็วกลับก่อนไอเดม
บ๊ายบาย
ไอเดม อะไรเนี่ยมึงรีบก็เหี้ยละ
บ๊ายบายเตงบ๊ายบาย
เปิด เฮ้ยเจอกันเจอกันกูรีบจริงกูรีบจริง กูรีบจริงกูรีบจริง
เดี๋ยวรถมีรถข้างหลังนะ
เอ้ย เราให้เราบ้างด่ะเอาไงไปรับมันเถอะไปรับไปรับไปรับ
โอ้ยร้องไห้แล้วมั้ง
ไหนมันอยู่ไหนอะ ไปนั่งร้องไห้แถวไหนเปล่า
เฮ้ยมันร้องไห้จริงเหรอพี่
ร้องไห้เหรอ
ไม่รู้
ไปไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงยังไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มึงให้กูไปไหม
บอกรักเมียก่อนบอกรักเมียก่อนจะให้ขึ้น
โอ้ยอย่างเหี้ย
บอกรักเมียก่อนบอกรักเมียก่อน
บอกรักเมียร้อยครั้ง
ไปเล่นกันอย่างนี้โอ้โห
วิดพื้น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 
กูเพิ่ง
มึงวิดพื้นเร็วแต่รถมา
ละ
เร็วๆที่พื้นดิ
วิดพื้น
เร็วเร็ว
คืนที่อะไรตรงนี้
เร็วเร็ว
เอาเร็วเดี๋ยวงั้นไปแล้ว คืน
ขับขับไปเลยขับไปเลย
เออเออดีดีดีเจอกันเจอกันเจอกัน
ไม่ปล่อยกูวิทแล้ว
อ่าโอเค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 
โอ้
เดี๋ยวนะเตะคืนนี้พี่ขืนใจแน่ คืนนี้พี่ขืนใจแน่ กูทำไมเล่นอย่างนี้อ่ะโอ้โหดูดิ ไม่ใช่เรื่องอะไรขาดจริงนะกูเป็นฝืนจริงด้วย
มึงเคยเห็นไอ้นี่ว่าในคลิปฝรั่งที่เขาถ่ายแล้วเขาวิ่งตามรถไงเพื่อนเนี่ย
โอ้ก็เกิน
ออกกำลังกายบ้างอยู่ในห้องอ่ะ
อะไรไกลโอ้โหโอ้ผมปวดขาเลยเนี่ยผมวิ่งตามแล้วคิดดูถ้าทิ้งผมตรงเนี้ยผมจะกลับยังไงพี่
เดินแท็กซี่
แท็กซี่ไง
แท็กซี่ก็แย่แล้วเตงแล้วพี่ต้องกลับอะไรพี่ยังไม่รู้เลย
ใครจะบ้าทิ้งเตงไว้ตรงนี้เขาหยอกเล่นเฉยๆแกล้งเล่นอะ
เออ
โอ้โหแล้วแบบไม่
ทำคลิปอะทำ
แม่ง
แล้ว
คลิปอะ
หยอก
พี่บอกจะพา
โอ้ โอ้
บ้านเนี้ยกูบอกเลยกูไม่อยู่แล้วกูพูดเลยนะพี่
โอ้ แต่เอง
โอ้ โอ้โหก็ว่าห้องน้ำอยู่ไหนวะหาทุกห้องมันไม่อยู่ด้วยผมเรียกพี่ตั้งนานห้องน้ำอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
พี่คิดว่าเองออกมาแล้ว
ออกมาแล้วแบบไม่เจอโอ้โหใจหาย
พี่มีวิชาหายตัวเว้ย
เออ
คือพี่เสือเข้าไปแล้วก็ออกมาเลย
เออ นั่นคือความจริง
ก็เกิน
เองเข้าห้องน้ำปุ๊บพี่ออกเลย
ผมเข้าไปแป๊บเดียวผมก็เรียกพี่ตั้งนานคนมองหมดเต็มเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวจบคลิปแล้วนะถ่ายเขาหน่อยทำหน้าตาดีๆทำหน้าตาดีๆโอเคค่ะทุกคนก็ขอจบคลิปเท่านี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะคลิปแกล้งพี่ทีม
ไป ไม่ชอบครับไม่ชอบครับ
ต้องขอบคุณพี่เสือพี่เนมด้วยนะคะที่ช่วยกันแกล้งนะจ๊ะเอาครั้งหน้าเอาแบบไหนดีพี่
ครับผม อันนี้เบาไป
เบาไว้ใช่ปะ
เบาเบาไปอะไรพี่พี่เราเองนะ
เบาไป เบาไปเนี่ย
ผมบอกเลยเดี๋ยวมีคืนพี่อ่ะพี่ต้องโดนสักวันผมบอกเลย
โอ้ย
กูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะ
มาเอาตัวตัวตัวดีเลยไอเดียตัวคิดแผนเลยเพื่อ
ทีนี้กูไม่ เอากูไม่เกี่ยวเขาจ้างกูมาถือกล้องอ่ะ
เออ
พี่รู้ว่าเป็นความคิดใครอ่ะไอเนมแน่
มึงจะบ้าเหรอกูไม่ได้คิดกูคิด
บ้า เหรอ
ๆใช่ไหม
นิดเดียวเองเต็มร้อยกูคิดเก้าสิบ
โอ้เก้าสิบ
โอเคก็จบคลิปเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องอิ่ม Channel ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายสิบ๊ายบาย
อ่าปิดกล้องดิแต่ก็ปิดกล้องดิ
เปิดแล้วใช่ไหมจะได้เปิดแอร์ร้อน